เมื่อชีวิตได้ก้าวเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของวัยสิ่งที่หลายคนเคยทุ่มเททั้งชีวิต จึงค่อยๆเริ่มตระหนักนั่นคือ สิ่งล้ำค่าที่สุดไม่ใช่ทรัพย์สินที่สะสมไว้ไม่ใช่ชื่อเสียงที่เคยไล่ตามหรือความสำเร็จที่เคยภาคภูมิใจ แต่เป็นการมีอยู่ของครอบครัวสายตาแห่งความกตัญญูจากลูกหลาน และความเคารพเข้าใจที่มาจากคนที่เรารักที่สุดต่างหากที่ทำให้หัวใจของคนสูงวัยอบอุ่นและสงบเย็น แต่สิ่งที่ย้อนแย้งก็คือ เมื่อชีวิตใกล้ถึงจุดสิ้นสุดสิ่งที่มีค่าที่สุดเหล่านี้กลับเปราะบางที่สุด และมักถูกทำร้ายได้ง่ายจากถ้อยคำที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยไม่ใช่คำทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง แต่คือคำพูดคุ้นเคยที่ถูกพูดซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัวในชีวิตประจำวันคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่กลับค่อยๆ สร้างระยะห่างระหว่างพ่อแม่กับลูกเข้าไปทุกทีไม่ใช่เพราะลูกขาดความรักแต่ เพราะหัวใจของพวกเขา ยิ่งเติบโตยิ่งเปราะบาง บางครั้งก็แตกสลายในความเงียบเพียง เพราะคำพูดที่ผู้สูงวัยเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา ด้านล่างนี้คือ 5 ประโยคที่หากผู้สูงวัยยังคงพูดกับลูกหลานเป็นประจำอาจก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เจ็บปวด ไม่ใช่แค่กับคนพูดแต่ยังบ่อนทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวทีละน้อย พ่อแม่เสียสละเพื่อลูกลูกต้องเชื่อฟัง นี่เป็นหนึ่งในประโยคที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะเมื่อลูกมีความคิดที่แตกต่างหรืออยากตัดสินใจด้วยตัวเองในสิ่งที่ขัดกับความต้องการของพ่อแม่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความเสียสละของพ่อแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์ และควรค่าแก่การสำนึกบุญคุณ แต่เมื่อการเสียสละนั้นถูกยกขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการเรียกร้องการเชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไขมันก็ไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นภาระทางใจที่ถาโถมสู่ลูก ลองจินตนาการถึงคนที่เติบโตขึ้น แม้มีครอบครัวและชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ยังคงถูกเตือนเสมอว่า ลูกต้องทำแบบนี้เพราะแม่เสียสละให้ลูกทั้งชีวิต เมื่อได้ยินซ้ำๆคำพูดเช่นนั้นอาจทำให้ลูกไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้ตลอดเวลาติดอยู่ในวังวนของความคาดหวังและความรู้สึกผิด การเสียสละนั้นควรค่าแก่การยกย่อง แต่ไม่ควรกลายเป็นเหตุผลในการควบคุมชีวิตของใคร แม้แต่ลูกแท้ๆความรักที่แท้จริงไม่ต้องการการตอบแทนด้วยการเชื่อฟังอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ต้องการความรักความเคารพจากใจที่เข้าใจ หากพ่อแม่ต้องการให้ลูกเห็นคุณค่าของการเสียสละควรถ่ายทอดด้วยคำพูดอ่อนโยนด้วยเรื่องราวที่กินใจด้วยการเล่า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่เพื่อเรียกร้อง แต่เพื่อเชื่อมโยง เพื่อให้ลูกภาคภูมิใจในพ่อแม่ ไม่ใช่รู้สึกอึดอัด หรืออยากหลีกเลี่ยงทุกครั้งที่ได้ยิน ความรักในครอบครัวจะยั่งยืนได้ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของเสรีภาพ และความเข้าใจ ไม่ใช่ความกดดัน และหน้าที่ให้ลูกได้รักพ่อแม่ไม่ใช่เพราะต้องชดใช้ แต่เพราะใจพวกเขาเลือกจะรัก เราได้แบ่งปันบทเรียนบางส่วนที่ได้จากประสบการณ์การไตร่ตรอง และความรักที่มีต่อครอบครัวหากคุณรู้สึกว่าข้อคิดเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายอย่าลังเลที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าข้อความใดที่โดนใจคุณที่สุด หรือบทเรียนใดที่แตะหัวใจคุณ และหากคุณยังอ่านมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณกำลังร่วมเดินทางกับฉันในภารกิจส่งต่อคุณค่าดีๆ ให้แพร่หลายออกไป ดังนั้นกรุณาทิ้งคอมเมนต์ด้วยประโยคว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงฟังรับรู้ และร่วมกันเชื่อมโยงหัวใจของเรา ลูกคนอื่นเขายังทำได้แล้วลูกละ บาดแผลล่องหนในใจของลูก การเปรียบเทียบ แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงคำเตือนเบาๆ แต่อาจกลายเป็นบาดแผลลึกที่ไม่มีเลือดแต่ค่อยๆไหลซึมอยู่ในใจของลูกสำหรับพ่อแม่หลายคน โดยเฉพาะในวัฒนธรรมเอเชียคำพูดเช่นนี้กลายเป็นนิสัยที่พูดโดยไม่รู้ตัวพวกเขาไม่คิดว่านั่นคือคำตำหนิ แต่เป็นการกระตุ้นเป็นการเน้นให้ลูกรู้จักมองขึ้นรู้จักพยายาม และก้าวข้ามความเกียจคร้านหรือความเฉื่อยชา แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้คือทุกครั้งที่พูดว่าลูกคนอื่นเขายังทำได้แล้วลูกละ คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้ลูกเข้มแข็งขึ้น กลับทำให้ลูกรู้สึกว่าตนเองไม่มีวันเพียงพอ เมื่อตอนยังเล็กเด็กอาจเงียบอาจพยายามเต็มที่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดีๆ เพื่อพิสูจน์ว่าตนเองคู่ควรกับความคาดหวังนั้น แต่เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมาย งานการเงินการแต่งงานการเลี้ยงลูก หรือแม้กระทั่งการดูแลพ่อแม่สูงวัยคำเปรียบเทียบเช่นนั้นไม่ต่างอะไรกับมีดคมที่กรีดลงกลางหัวใจไม่เพียงแต่สร้างความเจ็บปวด แต่ยังทำลายความภาคภูมิใจของลูกอย่างเงียบงัน ลูกคนอื่นเขาเก่งซื้อบ้านได้เลื่อนตำแหน่งมีคู่รักที่เข้าใจส่วนลูก ฟังดูเหมือนเพียงคำพูดผ่านไปแต่ภายในแฝงความปฏิเสธลึกๆ ปฏิเสธความพยายามที่ไม่มีใครมองเห็นปฏิเสธเส้นทางที่ลูกเดินมา โดยลำพังบ่อยครั้งพร้อมกับบาดแผลที่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดออกมาความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่แค่การถูกเปรียบเทียบ แต่คือการถูกเปรียบเทียบจากคนที่ตนเองรักที่สุด และปรารถนาการยอมรับมากที่สุด พ่อแม่ ลูกไม่จำเป็นต้องเป็นลูกคนอื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่จำเป็นต้องเดินตามแบบใคร พวกเขาแค่ต้องการได้รับการมองเห็นในแบบของตัวเอง พร้อมข้อดีเฉพาะตัวข้อจำกัดเฉพาะตัว และข้อความพยายามเงียบๆที่คนภายนอกไม่เคยรู้ เพราะไม่มีใครในพวกเราที่ใช้ชีวิตเส้นเดียวกันบางคนโชคดีกว่าบางคนลำบากกว่าบางคนประสบความสำเร็จเร็วบางคนเดินทางอ้อม แต่ไม่มีใครที่ไม่สมควรได้รับความเคารพ โดยเฉพาะจากครอบครัวคำชมเพียงประโยคเดียวอาจทำให้ใจเข้มแข็งขึ้นมาได้แต่คำเปรียบเทียบเพียงคำเดียวก็สามารถดับความเชื่อมั่นในตนเองได้ทำให้ลูกค่อยๆปิดใจไม่อยากเล่าไม่อยากเปิดเผยเพราะกลัว กลัวว่าจะถูกนำไปเทียบอีกถูกตัดสินอีกและสุดท้ายก็ผิดหวังอีกครั้ง หากคุณเป็นพ่อแม่กรุณาอย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบกลายเป็นนิสัยที่บดบังความรักและความเข้าใจลองถามลูกดูสักครั้งว่า ช่วงนี้ลูกเป็นยังไงบ้างพ่อแม่เห็นว่าลูกเหนื่อยมากเลยต้องการให้ช่วยอะไรไหมหรือเพียงแค่พูดว่าลูกทำได้ดีมากแล้วพ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกประโยคที่ดูธรรมดาเหล่านี้อาจกลายเป็นพลังเยียวยารักษาบาดแผลในใจที่สั่งสมมายาวนานเพราะลูกไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบพวกเขาแค่ต้องการสถานที่ที่สงบสุขให้กลับไป ที่ที่ไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการตัดสินไม่มีการชั่งน้ำหนักกับใครที่ที่พวกเขาได้รับความรักแค่เพราะพวกเขาคือลูกการเปรียบเทียบทำให้ลูกไม่มั่นใจในตนเองรู้สึกไม่ได้รับการยอมรับ และเมื่อเวลาผ่านไปอาจทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกด้อยค่าไม่คู่ควรไม่เก่งพอและที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้น คือไม่เป็นที่รักบางคนพยายามหนักขึ้นจนหมดแรงแต่บางคนกลับเลือกถอยห่างเงียบลง และค่อยๆหายไปจากความใกล้ชิดนั้นเมื่อคำเปรียบเทียบกลายเป็นนิสัยความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกจะไม่ใช่ที่พึ่งพิงไม่ใช่ที่เล่าเรื่องอีกต่อไปแต่กลายเป็นสนามต่อสู้กับการถูกตัดสินแทนที่ลูกจะรู้สึกอบอุ่นใจ และได้รับการปลอบโยนพวกเขากลับรู้สึกเครียดกดดันทุกครั้งที่กลับบ้านบทสนทนาสั้นลงห่างเหินมากขึ้น และงานรวมญาติก็ค่อยๆหายไปจากความเคยชินโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวแทนที่จะเปรียบเทียบลองวางตัวในมุมของลูกลองฟังดูว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างพยายามแค่ไหน เพื่อประคองชีวิตท่ามกลางเรื่องมากมายคำชมในเวลาที่เหมาะสมแววตาที่รับรู้หรือแม้แต่การพยักหน้าเบาๆบางครั้งมีพลังมากกว่าร้อยคำตำหนิหรือคำเปรียบเทียบที่แสนเจ็บเพราะความรักไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยความสำเร็จและความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ควรชั่งน้ำหนักด้วยแพ้ชนะลูกแต่ละคนคือลมหายใจคนละเส้นทางมีเส้นทางงอและความยากลำบากของตัวเองไม่เหมือนกันเมื่อพ่อแม่เรียนรู้ ที่จะเข้าใจยอมรับความแตกต่าง และหยุดการเปรียบเทียบเมื่อนั้นบ้านจะกลายเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ที่ลูกอยากกลับไปเพราะบางครั้งสิ่งที่ลูกต้องการที่สุดไม่ใช่การเป็นลูกคนอื่น แต่คือการได้เป็นตัวของตัวเอง ในสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจจากพ่อแม่เราได้แบ่งปันบทเรียนบางส่วนที่ได้จากประสบการณ์การไตร่ตรอง และความรักที่มีต่อครอบครัวหากคุณรู้สึกว่าข้อคิดเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายอย่าลังเลที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าข้อความใดที่โดนใจคุณที่สุดหรือบทเรียนใดที่แตะหัวใจคุณ และหากคุณยังอ่านมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณกำลังร่วมเดินทางกับฉันในภารกิจส่งต่อคุณค่าดีๆให้แพร่หลายออกไป ดังนั้นกรุณาทิ้งคอมเมนต์ด้วยประโยคว่าฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงฟังรับรู้และร่วมกันเชื่อมโยงหัวใจของเรา เมื่อก่อนแม่เวพ่อไม่ได้สุขสบายแบบพวกเธอตอนนี้เลย เมื่ออดีตกลายเป็นกำแพงกั้นกลาง ประโยคนี้ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแค่คำถอนหายใจหรือการรำลึกถึงช่วงเวลายากลำบากในอดีต แต่ความจริงแล้วมันมีน้ำหนักมากพอที่จะสร้างกำแพงเงียบๆระหว่างพ่อแม่กับลูกเพราะเบื้องหลังถ้อยคำเรียบง่ายนั้นกลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการปฏิเสธ หรือการบอกเป็นในว่าลูกๆกำลังมีชีวิตที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสดังนั้นลูกไม่มีสิทธิ์บ่นหรือรู้สึกเหนื่อยล้าในหลายครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวในวัฒนธรรมเอเชียประโยค เมื่อก่อนแม่ว่าพ่อไม่ได้สุขสบายแบบพวกเธอตอนนี้มักจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งในบทสนทนา โดยเฉพาะเมื่อพ่อแม่รู้สึกว่าลูกยังพยายามไม่พอบ่นเหนื่อย หรือแสดงความต้องการส่วนตัวมันกลายเป็นมาตรฐานล่องหนในการเปรียบเทียบราวกับว่าความลำบากในปัจจุบันของลูกไม่มีวันเทียบเท่าความยากจนในอดีตเป็นความจริงที่พ่อแม่เติบโตมาในยุคที่ยากลำบากยุคสงครามความสูญเสียความยากจนต้องอดมื้อกินมื้อใช้ชีวิตอย่างประหยัดทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นสิ่งมีค่าความทรงจำเหล่านั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แต่เพราะมันฝังแน่นในใจพ่อแม่ จึงเผลอใช้มันเป็นไม้บรรทัดวัดความลำบากของรุ่นลูกรุ่นหลานแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็สร้างบาดแผลลึกกว่าที่พวกเขาคิดเพราะความจริงคือแต่ละรุ่นก็มีความทุกข์ของตนเองหากรุ่นพ่อแม่ต้องเผชิญกับความขาดแคลนทางกายภาพรุ่นลูกต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ขาดการพักผ่อนขาดเวลาขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์พ่อแม่เคยใช้แรงงานเลี้ยงดูครอบครัวแต่ลูกในวันนี้ ต้องรับมือกับแรงกดดันทางสังคมหน้าที่การงานความสัมพันธ์ความคาดหวัง และโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันความสุขสบายที่พ่อแม่มองเห็นโทรศัพท์รถเสื้อผ้าสวยงาม บางครั้งเป็นเพียงเปลือกนอกของชีวิตที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าความเครียดและความโดดเดี่ยวเมื่อคำว่าเมื่อก่อนถูกกล่าวซ้ำไปซ้ำมามันกลายเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างรุ่นพ่อแม่รู้สึกเสียสละ แต่ไม่ถูกรับรู้ส่วนลูกก็รู้สึกว่าอารมณ์ของตนไม่ถูกรับฟังพวกเขาอาจเงียบเพราะเคารพแต่ภายในใจกลับรู้สึกว่าตนไม่มีสิทธิ์เหนื่อยไม่มีสิทธิ์เศร้าไม่มีสิทธิ์ผิดพลาดเพราะเมื่อก่อนพ่อแม่ยังทนได้แล้วทำไมลูกจะบ่นไม่ได้ไม่นานบทสนทนาระหว่างสองรุ่นก็กลายเป็นการพูดคนเดียวลูกไม่อยากพูดไม่ใช่เพราะไม่รักแต่เพราะกลัวคำปฏิเสธที่มาจากอดีตพวกเขาเริ่มเงียบหลบเลี่ยงและระยะห่างก็ขยายออกไป ไม่ใช่จากการทะเลาะแต่จากสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาหากคุณเป็นพ่อแม่ขออย่าให้อดีตกลายเป็นกำแพง แต่ให้มันเป็นสะพานแทน สะพานแห่งการแบ่งปันเรื่องราวการเข้าอกเข้าใจ และแสดงให้ลูกเห็นว่าคุณเข้มแข็งเพียงใดไม่ใช่เพื่อบังคับไม่ใช่เพื่อปฏิเสธความเหนื่อยล้าของปัจจุบัน ลองวางมือลงบนไหล่ลูกแล้วพูดว่า เมื่อก่อนพ่อแม่ลำบากมากแต่รู้ว่าสมัยนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลยพ่อแม่เข้าใจนะถ้าลูกอยากเล่าอะไรพ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอแค่เพียงคำพูดสั้นๆนี้ก็เพียงพออาจที่จะเปลี่ยนกำแพงของอดีตให้กลายเป็นสะพานของความเข้าใจที่สองรุ่นสามารถเดินเข้าหากันไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบว่าใครลำบากกว่ากันแต่เพื่อรักกันมากขึ้น ลูกต้องเผชิญกับแรงกดดันจากงานการแข่งขันที่ไม่รู้จบความคาดหวังจากสังคมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนความเหงาในบ้านของตัวเอง และความรู้สึกที่ต้องวิ่งตามอะไรบางอย่างตลอดเวลาในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งในโลกที่ดูเหมือนจะเพียบพร้อมกลับมีคนหนุ่มสาวมากมายที่หมดแรงเหนื่อยล้าและโดดเดี่ยวการที่พ่อแม่เน้นว่าเมื่อก่อนพ่อแม่ลำบากกว่านี้ยังอยู่ได้ หรือพวกเธอสบายเกินเลยเสียคน ไม่ได้ทำให้ลูกสำนึกบุญคุณกลับทำให้พวกเขารู้สึกว่าความทุกข์ของตนไม่มีค่าแม้พยายามมากแค่ไหน เพื่อเป็นลูกที่ดีรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคมก็ยังถูกมองว่ายังไม่ดีพอสิ่งนี้ค่อยๆทำลายความผูกพันทำให้บทสนทนาสั้นลงความในใจน้อยลง และระยะห่างก็เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวพ่อแม่ที่มีปัญญาจะไม่นำอดีตมาใช้ตัดสินปัจจุบันแต่จะใช้มันเพื่อเล่าเรื่องถ่ายทอดบทเรียนเรื่องความเข้มแข็งการกตัญญูและการเอาตัวรอดเรื่องราวในอดีตที่แม้ลำบากแต่เต็มไปด้วยพลังหากถ่ายทอดด้วยความเข้าใจ และความรักจะกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ทำให้ลูกภาคภูมิใจในพ่อแม่รู้สึกถึงรากเหง้าของครอบครัวแทนที่จะรู้สึกถูกเปรียบเทียบหรือต้องรู้สึกขอบคุณอย่างฝืนใจจำไว้นะครับข้าว่าความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าใครลำบากมากกว่าแต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจกันและอยู่เคียงข้างกันอย่างไรในแต่ละช่วงชีวิตเมื่อพ่อแม่รู้จักฟังลูกด้วยใจที่เปิดกว้างลูกก็จะเรียนรู้ที่จะเคารพอดีตและชื่นชมพ่อแม่อย่างแท้จริงเพราะสิ่งที่ทำให้ครอบครัวแน่นแฟ้นไม่ใช่ใครเจ็บปวดมากกว่ากัน แต่คือความเข้าใจและการแบ่งปันอย่างไม่มีเงื่อนไขระหว่างรุ่นสู่รุ่น เราได้แบ่งปันบทเรียนบางส่วนที่ได้จากประสบการณ์การไตร่ตรอง และความรักที่มีต่อครอบครัวหากคุณรู้สึกว่าข้อคิดเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายอย่าลังเลที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าข้อความใดที่โดนใจคุณที่สุด หรือบทเรียนใดที่แตะหัวใจคุณ และหากคุณยังอ่านมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณกำลังร่วมเดินทางกับฉันในภารกิจส่งต่อคุณค่าดีๆให้แพร่หลายออกไป ดังนั้นกรุณาทิ้งคอมเมนต์ด้วยประโยคว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงฟังรับรู้ และร่วมกันเชื่อมโยงหัวใจของเรา ลูกต้องทำตามที่พ่อแม่บอกพ่อแม่ถึงจะสบายใจ เมื่อความรักกลายเป็นโซ่ตรวนโดยไม่รู้ตัว นี่คือประโยคที่คุ้นเคยอย่างยิ่งในหลายครอบครัวเอเชีย โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่ความผูกพันในครอบครัวมักผูกติดกับการเสียสละความคาดหวัง และความรับผิดชอบภายนอกดูเหมือนเป็นคำพูดที่สมเหตุสมผล พ่อแม่รักลูก จึงอยากให้ลูกทำตามสิ่งที่คิดว่าดีผ่านประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่ในความเป็นจริงคำพูดนั้นซ่อนคำสั่งที่ถูกห่อหุ้มด้วยความรัก และสื่อความหมายหนักหน่วงว่า ถ้าลูกไม่ทำตามพ่อแม่จะไม่สบายใจ และถ้าทำให้พ่อแม่เป็นห่วงแสดงว่าลูกยังไม่กตัญญู ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเรียนอะไรทำงานอะไรแต่งงานกับใครเลี้ยงลูกแบบไหน หรือใช้ชีวิตแตกต่างจากค่านิยมเดิม คำพูดนี้มักถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจควบคุมลูกด้วยเจตนาร้ายพวกเขาทำไปเพราะความห่วงใย เพราะเคยผ่านความยากลำบาก เพราะคิดว่าประสบการณ์ของตนทำให้มองอะไรได้ไกลกว่า แต่เพราะความรักนั้นไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ แต่เป็นความกลัว และการควบคุมมัน จึงกลายเป็นเชือกเส้นบางที่มัดลูกเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เมื่อคำว่าต้องทำตามพ่อแม่กลายเป็นกฎเหล็กลูกเริ่มรู้สึกว่าตนไม่มีสิทธิ์พลาดไม่มีสิทธิ์ลองไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบของตัวเองทุกครั้งที่พวกเขามีความเห็นต่างความรู้สึกผิด จะถาโถมเข้ามาพวกเขาต้องเลือกระหว่างความฝันของตัวเองกับความกังวลว่า จะทำให้พ่อแม่เสียใจความรู้สึกผิดนี้ค่อยๆก่อตัว และในหลายกรณีมันไม่ได้ช่วยให้ลูกเติบโต แต่มันทำให้พวกเขาเก็บตัวใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นแทนที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่านั้นคือเมื่อตัวความรักกลายเป็นแรงกดดันมันจะนำไปสู่ระยะห่างทางอารมณ์ลูกอาจทำตามทุกอย่างที่พ่อแม่ต้องการแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความอึดอัด เพราะไม่เคยได้พูดในสิ่งที่รู้สึกจริงๆพวกเขาไม่กล้าเผยความฝันไม่กล้าเล่าความกลัวไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง เพราะกลัวทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจกลัวจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวหรือไม่กตัญญูทุกคนที่เป็นพ่อแม่ย่อมหวังให้ลูกปลอดภัยมีความสุขและเดินในเส้นทางที่ถูกต้องแต่ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่ลูกต้องเดินตามทุกความคาดหวังแต่อยู่ที่ว่าไม่ว่าลูกจะเลือกอะไรพ่อแม่ก็พร้อมจะอยู่ข้างๆรับฟังให้เกียรติ และร่วมเดินทางความรักไม่ควรเป็นกรงขังแต่ควรเป็นแสงไฟอบอุ่นที่ส่องทางให้ลูกมั่นใจในเส้นทางของตัวเองอายุประสบการณ์หรือความเคยผ่านอะไรมาก็ไม่อาจแทนที่เส้นทางชีวิตที่ลูกต้องเดินเองสิ่งที่พ่อแม่สามารถมอบให้ลูกได้ดีกว่าคำแนะนำใดๆคือความไว้ใจว่า ต่อให้ล้มลูกก็จะลุกขึ้นเองได้ไว้ใจว่า ลูกจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ และเชื่อว่าความรักไม่จำเป็นต้องมาจากความเหมือนกันแต่อยู่ที่การยอมรับซึ่งกันและกันแม้ในความต่างแม้ในทางเลือกที่ไม่ตรงกับที่คาดหวังเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรทำให้ลูกสบายใจ ไปมากกว่าการได้เป็นตัวของตัวเอง และยังรู้ว่าตัวเองยังเป็นที่รักทุกคนมีชีวิตเพียงครั้งเดียวและเมื่อลูกโตขึ้นพวกเขาย่อมมีความฝันอุดมคติและมุมมองที่แตกต่างความต่างระหว่างรุ่นคือสิ่งธรรมดาไม่ใช่การกบฏหากพ่อแม่ยังคงยืนกรานว่า พ่อแม่พูดถูกลูกต้องทำตาม พวกเขาอาจสร้างกำแพงที่ทำให้ลูกไม่อยากพูดไม่กล้าเล่า และเริ่มปิดบังทุกอย่างเพราะกลัวการปฏิเสธพ่อแม่ที่รักลูกอย่างแท้จริงจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนจากผู้ควบคุม มาเป็นผู้ร่วมทางพวกเขาเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การควบคุมและความห่วงใยไม่ใช่เหตุผลที่จะพรากสิทธิ์ในการตัดสินใจของลูกพวกเขารู้ว่าการที่ลูกจะเติบโตได้ต้องมีพื้นที่ให้พลาดให้เรียนรู้และลุกขึ้นเองไม่ใช่แค่เดินไปบนเส้นทางที่ถูกวางไว้แล้วจงฟังลูกด้วยความเคารพถามว่าเพราะอะไรลูกถึงเลือกแบบนั้น แทนที่จะบอกว่าลูกต้องทำแบบนี้ช่วยกันชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย แต่ในท้ายที่สุดต้องยอมให้ลูกเป็นคนรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองเมื่อพ่อแม่เลือกที่จะไว้ใจลูกก็จะมีเหตุผลในการเปิดใจกลับมาขอคำแนะนำด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่แค่ทำตามเพราะให้มันจบๆไปเพราะถ้าความรักเป็นแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆมันก็ควรจะรวมถึงการเชื่อมั่นในสิทธิ์ของลูกที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีเพียงเช่นนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูก จึงจะเป็นสายใยของความผูกพันที่แท้จริงไม่ใช่เพียงสายโซ่ชื่อว่าการเสียสละ พ่อแม่ก็แก่แล้วอีกไม่นานก็จากไปพวกเธอจะปฏิบัติกับพ่อแม่แบบนี้จริงเหรอเมื่ออายุไขกลายเป็นอาวุธทางอารมณ์คำพูดนี้ฟังผิวเผินอาจเหมือนเพียงคำบ่นเบาๆหรือความรู้สึกน้อยใจของคนแก่เมื่อวัยชราก้าวเข้ามาในชีวิตแต่สำหรับลูกๆมันกลับดังก้องเหมือนคมมีดที่เฉือนลึกลงไปถึงหัวใจไม่ใช่แค่คำตำหนิแต่มันกระตุ้นอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมาย ความรู้สึกผิดความกดดันความสับสนและบางครั้งคือความเศร้าที่ไม่สามารถพูดออกมาได้เพราะเมื่อพ่อแม่พูดเช่นนี้การตอบกลับใดๆก็อาจถูกมองว่าอกตัญญู หรือไร้ความเคารพ และหากเลือกเงียบก็ต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดในใจอย่างยาวนานเบื้องหลังคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนั้นกลับมีข้อความแฝงอยู่ว่า ฉันอายุเยอะแล้วใกล้จะจากไปแล้วลูกๆควรทำทุกอย่างให้ฉันพอใจณจุดนั้นความรักในครอบครัวไม่ได้ไหลเวียนอย่างอิสระอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นภาระที่ลูกต้องแบกรับเพื่อแสดงความกตัญญูให้ได้ตามมาตรฐานลูกไม่มีอิสระในการแสดงออกถึงความรักแบบของตนเอง แต่ต้องแสดงออกให้ถูกที่ถูกเวลาและเพียงพอ มิฉะนั้นก็จะถูกมองว่าไร้น้ำใจความจริงคือวัยชรานำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากมายร่างกายอ่อนแอลงอารมณ์เปราะบางขึ้น และความต้องการได้รับความรักความใส่ใจก็ยิ่งมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรได้รับการเข้าใจอย่างแท้จริง แต่ถ้าความเจ็บปวดในใจไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างอ่อนโยนมันก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นอาวุธทางอารมณ์ที่ทำให้ลูกๆรู้สึกว่าตนเองไม่มีวันดีพอไม่มีวันทำถูก และไม่เคยพอใจใครได้เลยที่น่าเศร้าคือเมื่อความรักถูกคลุมด้วยแรงกดดันแม้ลูกจะดูแลเอาใจใส่ส่งเงินโทรหา หรือไปรับไปส่งแต่หัวใจกลับไม่รู้สึกใกล้ชิดอีกต่อไปความสัมพันธ์อาจดำเนินไปตามหน้าที่แต่ขาดซึ่งความอบอุ่นที่แท้จริง และนั่นคือความสูญเสียที่แท้จริง ไม่ใช่การกระทำที่ขาดหายแต่เป็นหัวใจที่ไม่ได้เชื่อมโยง หากคุณคือพ่อแม่ขอให้เชื่อเถอะว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเรียกร้องหรือการตำหนิแต่เกิดจากการเข้าใจในความเงียบการให้อภัยในความไม่สมบูรณ์ของคนรุ่นใหม่ และการให้สิทธิ์แก่ลูกในการแสดงความรักในแบบของเขาเอง ด้วยความสมัครใจด้วยความสำนึกในบุญคุณไม่ใช่เพราะรู้สึกผิดวัยชราไม่ใช่ข้ออ้างในการเรียกร้องหรือบังคับแต่ควรเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมอบของขวัญล้ำค่าแก่ครอบครัวความนุ่มนวลความอ่อนโยน และการให้อภัยของขวัญที่ลูกหลานจะจดจำไปตลอดแม้ในวันที่คุณไม่อยู่แล้วเพราะในท้ายที่สุดความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นครอบครัวไม่ได้อยู่ที่คำขู่ในเงามืดแต่อยู่ในอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยความรักคำพูดเบาๆเมื่อคนสองรุ่นนั่งข้างกัน และยอมรับในความต่างด้วยหัวใจไม่ใช่อำนาจความจริงก็คือ ทุกคนล้วนแก่ไปในวันหนึ่งอายุเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความแก่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการควบคุมจิตใจของใครเมื่อผู้สูงวัยเลือกใช้ความอ่อนแอความใกล้ชิดกับความตายมาเป็นเครื่องมือบีบบังคับให้ลูกต้องปฏิบัติตามพวกเขาอาจไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังสร้างกำแพงเย็นเยียบที่ทำให้ลูกไม่รู้สึกถึงความใกล้ชิดอีกต่อไปเหลือเพียงความรู้สึกหนักอึ้งและภาระที่ต้องแบกคนแก่ที่มีปัญญาจะไม่ใช้ร่างกายที่โรยราเป็นข้ออ้างให้ผู้อื่นต้องยอมตามแต่จะใช้ประสบการณ์ความนิ่งสงบและความเข้าใจเป็นที่พักพิงให้ลูกหลานวัยชราสมควรได้รับความเคารพ ไม่ใช่ด้วยคำตำหนิหรือคำบ่น แต่ด้วยการมีอยู่ที่นุ่มนวลความทรงจำที่สวยงามคำแนะนำที่ซื่อตรง และอ้อมกอดที่เงียบงันซึ่งบรรจุความรักทั้งชีวิตบ้านที่อบอุ่นจริงๆไม่ใช่บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงถอนหายใจ และคำตำหนิแต่คือบ้านที่คนต่างรุ่นสามารถนั่งร่วมกันได้ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสินไม่ต้องกลัวการถูกทำร้าย และไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อให้เป็นที่ยอมรับขอให้ช่วงวัยชราของคุณเป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวอย่างสงบสุขที่คุณสามารถมองย้อนกลับไปในชีวิตด้วยใจที่เบาสบาย และมอบบทเรียนชีวิตให้ลูกหลานผ่านการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาความสงบและความรักจงเป็นคนที่ลูกหลานอยากกลับมาหา ไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะที่นั่นมีพ่อมีแม่มีตามียาย ที่คอยอ้าแขนรับเสมอยิ้มได้เสมอและเข้าใจเสมอเพราะความรักไม่จำเป็นต้องทำให้ใครรู้สึกผิดแต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักได้รับความเชื่อใจและได้เป็นตัวของเขาเองในบ้านหลังนั้น ความรักไม่ได้อยู่ที่อำนาจแต่อยู่ที่การรับฟังและเข้าใจ เมื่อคนเราเข้าสู่ช่วงปลายของชีวิตสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่การยืนยันตัวตนผ่านคำพูดว่าลูกต้องเชื่อฟัง หรือการชนะในบทสนทนาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองถูกแต่สิ่งที่มีค่าจริงๆสิ่งที่ในที่สุดทุกคนจะตระหนักได้คือสายใยแห่งความผูกพัน ความเชื่อมโยงที่อ่อนโยนแต่มั่นคงระหว่างหัวใจกับหัวใจระหว่างรุ่นพ่อแม่กับรุ่นลูกหลาน นั่นคือช่วงเวลาที่ลูกไม่รู้สึกว่าตนถูกผูกมัดแต่เลือกที่จะอยู่ใกล้พ่อแม่ด้วยความเต็มใจเลือกที่จะแบ่งปันความสุขความทุกข์ในแต่ละวันเลือกกลับบ้านเพราะที่นั่นคือที่ปลอดภัย ที่พวกเขาได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเพื่อรักษาสายใยเปราะบางแต่งดงามนี้สิ่งที่พ่อแม่ควรรักษาไว้ไม่ใช่อำนาจแต่คือการรับฟังและเข้าใจจากใจจริงการเป็นพ่อแม่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรักและการเสียสละทุกคนต่างเคยผ่านคืนที่ไม่ได้นอน เพราะลูกเคยกังวลกับทุกก้าวที่ลูกเดินเคยอดทน เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือมีชีวิตที่ดีขึ้นเหล่านี้คือความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ และไม่มีใครปฏิเสธได้แต่เพื่อให้ความรักนี้กลายเป็นสายน้ำเย็นฉ่ำที่หล่อเลี้ยงจิตใจของลูกมันต้องแสดงออกผ่านความเมตตาการยอมรับและการเคารพไม่ใช่การควบคุมหรือกดดันเพราะความรักที่แท้จริงจะงดงามและยั่งยืนเมื่อมันไม่ถูกผูกติดกับเงื่อนไขไม่กลายเป็นข้ออ้างเพื่อเรียกร้องการเชื่อฟัง โดยไม่มีข้อโต้แย้งหรือกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ลูกคิดว่าตนเองยังไม่ดีพอแม้ลูกจะเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่เสมอแต่กาลเวลาก็ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดอารมณ์ และการเลือกของตัวเองสิ่งที่พวกเขาต้องการจากพ่อแม่ไม่ใช่คำสั่ง แต่คือตัวตนของผู้ฟังที่จริงใจคือลมหายใจของคนที่อยู่เคียงข้างคือลานพักใจที่ไม่ต้องกลัวถูกตัดสินพวกเขาไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบพวกเขาต้องการเพียงแค่การยอมรับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ทำให้พวกเขารู้ว่า ต่อให้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอ้อมกอดของพ่อแม่ก็ยังเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยเสมอ ถ้าเป็นไปได้ขอให้เปิดโอกาสให้ลูกได้พูดในสิ่งที่คิด โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกขัดแย้งให้พวกเขาได้เลือกเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด และเมื่อพวกเขาพลาดให้คุณเป็นคนยื่นมืออย่างเงียบๆเพื่อประคองแทนที่จะตำหนิเพราะบางครั้งอ้อมกอดที่เงียบก็มีพลังมากกว่าคำสั่งสอนนับพันคำความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ต้องมีใครถูกเสมอแต่ต้องมีคนที่อยากรักษากันไว้ในหัวใจ และการจะทำแบบนั้นได้พ่อแม่ต้องเริ่มจากการฟัง ไม่ใช่แค่ฟังด้วยหูแต่ฟังด้วยความอ่อนโยนของหัวใจเพราะความเข้าใจนั้นเองคือสะพานที่เชื่อมสายใยแห่งความเป็นครอบครัวอย่างแท้จริงบางครั้งเพียงแค่สายตาที่เข้าใจแทนคำตำหนิคำพูดที่อ่อนโยนแทนคำตัดสินหรือแม้แต่ความเงียบที่รับฟังแทนการโต้แย้ง ก็เพียงพอที่จะรักษาความผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัวไว้ได้ไม่จำเป็นต้องมีการกระทำใหญ่โตแค่เรียนรู้ที่จะเคารพการเติบโตของลูก และเชื่อในความสามารถที่เขาจะสร้างชีวิตของตัวเองจงให้ความรักเป็นปีกไม่ใช่โซ่ตรวนให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวได้โบยบินไปในชีวิตของตัวเอง แต่ยังคงจำทิศทางกลับบ้าน ได้เสมอเชื่อเถอะว่า ถ้าพ่อแม่เปิดใจยอมเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อย ลูกจะสัมผัสได้และจะตอบกลับด้วยความเข้าใจและรักแท้ เพราะหากคุณเคยเผลอพูด5ประโยคที่ทำร้ายลูก อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นลักษณะของคนแก่ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นชื่นชมแทนการเปรียบเทียบ เล่าเรื่องแทนการตำหนิ และร่วมทางแทนการสั่งการ เพราะความสุขในครอบครัวไม่ได้วัดกันที่ใครถูกใครผิด แต่วัดกันที่ว่า แต่ละคนรู้สึกว่าตนเองเป็นที่รัก และเป็นที่ยอมรับในแบบที่ตนเองเป็นหรือไม่ และความรักก็เหมือนแสงแดด พร้อมจะส่องสว่างอีกครั้งเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ สิ่งเหล่านั้นช่วยให้คุณมองเห็นอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง ฉันอยากเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เล่าถึงสิ่งที่คุณประทับใจ หรือบทเรียนใดที่คุณจะนำไปใช้จริงในชีวิต เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในชุมชนของเรา และหากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า โปรดกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเนื้อหาดีๆ ที่เราตั้งใจส่งต่อในทุกๆ สัปดาห์ ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนท้าย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับค่ะ